นะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นตัวต่อป่ะครับนะครับ ตัวต่อครับผม ตัวต่อมาเอาเศษอาหารนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ผมมาเอาน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ ต่อมาเอาน้ำครับมองทางถวยครับ นี่ครับพี่น้อง แม่ต่อเห็นอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องน้อยเนาะ นี่ครับการหาต่อด้วยสูตรนี่ครับผม บางหั่งกับไก่นะครับพี่น้องบางลั่งกับไก่ครับ บินดูนี่ครับ มาครับพี่น้อง นั่งเด่นอยู่พอดีครับแม่ต่อบินมาครับพี่น้อง เดี๋ยวมีต่อแล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนำเบิง ว่าจะเห็นหรือบ่เห็นครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ ไปแล้วครับขามนังค่าครับผม อ้าวพี่น้อง ไปคนละทางกับห้างที่ผมเห็นห้างแรกนะครับ เพราะว่า ปีที่ผ่านมาขนาดนั้นผมปล่อยห่างไปหลายห้างนะพี่น้อง ผมปล่อยห่างทิ้งไปเลยนะครับ ปล่อยเพราะว่าตอมันอึดครับผม เอาครับพี่น้องจับตาเบิ่งอีกมาสิกลับมาเอาอีกบ่ครับ เดี๋ยวยังสิพาพี่น้องนำนะครับเนาะมาแล้วพี่น้องรอบสองครับรอบสอง รอบสองนะครับ ไปโดนเติมครับพี่น้อง นี่ครับมาเอาน้ำครับพี่น้อง มาเอาน้ำนะครับมาเอาน้ำมาเอาเศษอาหารนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ซ้อมเก่าครับซ้อมเก่าครับไปแล้วครับขามลังค่าไปแล้วครับ มาแบบเร็วครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิง อันห้างเพิ่นครับ ลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับยินขามลังคาไปซื้อนี่ครับผม แบบนี้พอห้างบ่ยากครับผมพี่น้อง นี่ครับหลักการในการหาต่อครับผมขอให้เห็นแม่ครับผมขอให้เห็นแม่คือเห็นห้างหลดนะครับ เพราะว่าเขาเห็นสองทางมาบินขามลังคามาแล้วครับ ไปหาเลาะเบิ่งกันครับพี่น้อง ตามล่ารังต่อนะครับ เป็น ต้นขามต้นไส้ต้นมะพร้าวต้นม่วงครับ จะเห็นบ่เห็นครับผม บินมาซื้อนี่แหละครับพี่น้อง จับมาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เห็นบ่เห็นครับ ต้นไทร ต้นมะม่วงครับ น่าสิเป็นรังต่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ใส่เวลาหาเนี่ยครับ นี่เป็นเถียงนาครับผม เถียงนา ที่พี่น้องพากันลงมาอยู่สวงเฮ็ดนาเฮ็ดนาครับ ซ้อมเบิ่งครับพี่น้อง รอเบิ่งแม่มันก่อนครับ มันไปเอาน้ำทีแห้งอยู่ครับ ดูดุนน้ำกันครับพี่น้องมันจะเห็นบ่เห็นครับผม งามองคืออึมครึมแต่เนาะพี่น้อง บ่เกินนี้นะครับพี่น้องผมว่า ต่อไปเอาน้ำไปเอาเหยื่อ ช่วงนี้เฮาก็หารอเบิ่งน้ำสาเด้อพี่น้องเด้อน้องสา กลางดงกลางป่ากลางทงกลางนาครับ คันมีอันรังต่อนี่ บินไปเอาน้ำไกลๆครับผม หรือบางโตก็สิไกลแน่อยู่ครับ เดี๋ยวแต่หั่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีวิธีหาหลายขั้นตอนครับผมเดี๋ยวแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนครับ โอ้มาแล้วพี่น้อง ครับ เขาซื้อนี่ครับพี่น้อง เขาซื้อนี่ด้วยครับ นี่ครับเขาซื้อนี่ครับผม นี่ครับย่อยๆมาซื้อปลายนี่ครับนี่มองฟางแจงนี่ครับ เบิ่งซอยกันครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเห็นแล้วครับโอ้ยนี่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 ครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ซื้อมือดูบนนี่ครับ ห้างขาวงามครับซับกระปั่นนี่ครับ เดี๋ยวนะครับพี่น้องซูมให้เบิ่งก่อน พี่น้องจะเห็นบ่ สูงแต่พี่น้องเอ้ย เห็นละ นี่พี่น้องอยู่อยู่ใต้งาค้อนนี่ครับนี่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  ปลายปลายนิ้วลุงอุบลนี่ครับนี่เห็นไหมครับ อันทางเขาหันมาทางเงาเลยครับนี่ครับนี่นี่นี่ ลุงอุบลซุ่มนี่เพิ่งครับ นี่ครับนี่ครับนี่ดำๆนี่ครับ นี่ครับนี่ นี่นะครับนี่รังต่อครับนี่ นี่ครับปลายนิ้วปลายนิ้วครับ ปลายนิ้วนี่ครับนี่ บ่พ้นครับพี่น้องบ่พ้นสายตาอีกแล้วครับผม โอ้ อยู่ไกลๆจมูกเสือนี่ตัวครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นั่นนะครับพี่น้องนั่น นี่ครับดำๆนี่ครับโอ้ยซูมมันเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ อยู่เขตหน้าเจ้าของพ่อดีเลยครับพี่น้อง แบบนี้ เฮาเฮ็ดเครื่องไม้ไว้เลยครับ กันคนมาเอาของเฮานะพี่น้องเนาะ นำหาแบบพี่จังดุงบนนี้นะครับเด้อสำหรับมือใหม่ครับผม พออันลั่งต่อแน่นอนนะครับนะครับนั่น ไต่ง่าโค้งนี่ครับ นั่นนะครับ นี่ครับนี่ดำๆนี่ครับนี่ นั่นนะครับห้างตะวันห้างขาวนะครับพี่น้องโอเคครับพี่น้อง ปิดจอบอีกห้างหนึ่งครับ เอากะตามมาพออีกรังหนึ่งครับพี่น้องเป็นรังที่สองครับผมรังที่สองของปีนี้ครับผม แต่ก็อยู่ในเขตพื้นที่ของเจ้าของครับผม หูตาเร็วครับด้วยสัญชาตญาณในการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ หูตาเร็วก็เรียบร้อยครับผมสังเกตแม่มันบินมาเอาเหยื่อ แล้วก็คันเฮาก็ไปเบิ่งหั่งมันคันเฮาบ่เห็นหั่งมันเฮาก็สังเกตแม่มัน บินเอาเหยื่อหรือเอาน้ำเข้าไปในอัน รังมันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเห็นแล้วก็จับทางมันพอพอดีครับผม สำหรับอัน พี่ๆทุกท่านที่มักการ มักในการหาต่อเนาะพี่น้องเนาะหาหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านนาของเฮาก็คือสิฮู้ เทคนิคในการหาครับสำหรับมื้อนี้ก็ลุงอุบลก็มาแนะนำการหาต่อครับ เป็นเป็นคลิปความรู้ในการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมให้กำลังใจกันนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับมันหมานอีกครั้งหนึงนะครับครั้งที่สองครับผม